สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีใช้ Android Client Application บนมือถือในการส่งภาพนะครับ ก่อนอื่นเรานำมือถือที่เป็น Android นะครับ มาเชื่อมต่อ Wi-Fi กับเครื่องของ Quick Share ก่อนนะครับ โดยเข้าไป ตั้งค่าที่ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ พอเราเข้าไปที่ Wi-Fi แล้วก็จะเจอชื่อของ Quick Share นะฮะที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับ เราก็ทำการ Connect เชื่อมไป มี password ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง password ของ Quick Share นั้นก็ดูได้จากทางหน้าแรกของทาง เครื่อง Quick Share นะครับที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่อกับเครื่อง Quick Share นะครับ สถานะก็จะบอกว่าเชื่อมต่อแล้วนะฮะ ต่อจากนั้นก็ไปเรียกไอคอนแอปพลิเคชันนะครับที่มีชื่อว่า Quick Share ตรงนี้นะครับบนมือถือของเรา นะเพื่อที่จะเปิดโปรแกรมขึ้นมา หลังจากที่เรียกเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นโปรแกรมของตัว Quick Share ที่อยู่บนมือถือ ทีนี้เราไปกดคำว่า Device Search นะครับตรงด้านล่างฝั่งขวามือตรงนี้ หลังจากที่กดเข้าไปแล้วมันก็จะมีชื่อของ Quick Share ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อตรงนี้ก็กดเข้าไปนะครับ หลังจากที่กดเข้าไปแล้วก็จะเป็นหน้าตาในการที่จะ Share Screen ขึ้นไปและได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มากดปุ่ม Share Screen ข้างล่างตรงนี้นะฮะ ต่อจากนั้นโปรแกรมก็จะถามนะครับว่าเริ่มการเผยแพร่หรือบันทึกด้วย Quick Share หรือไม่ก็กดว่าเริ่มตอนนี้นะครับ หลังจากที่กดเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ภาพก็จะทำการส่งขึ้นไปนะฮะบนทีวีแล้วนะครับ ทีนี้มันจะมีคำถามว่าต้องการที่จะจับคู่กับบลูทูธ หรือเปล่านะครับ เราก็ต้องตอบว่าตกลงเพื่อ ในการที่จะส่งวิดีโอไฟล์ขึ้นมาพร้อมกับเสียงก็จะได้โชว์ขึ้นไปอยู่บนที่จอทีวีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เราได้ส่งภาพขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ขอจบ คลิปวิธีใช้งานนะครับ Android Client Application บนมือถือแต่เพียงเท่านี้ครับ